อืมค่ะ
นั่นก็คือเรื่องอะไรคะ
ก็เป็นเรื่องที่ถ้า เอ่อ ตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นใน Facebook หรือว่าในโซเชียลต่างๆนะคะอาจจะใน
ในไลน์เลยค่ะเนี่ย
อ่า อาจจะได้เห็นแล้วนะคะว่ามันจะมีข้อความว่า เอ่อ ผู้สูงอายุรับเบี้ยสูงอายุเพิ่มคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
ใช่
แล้วก็อีกข้อความหนึ่งก็คือสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ
อืม
หกสิบ ปีขึ้นไป รับเงินสดท่านละ สามพัน บาทนะคะ
โอ้โฮ
เริ่มโอนแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้สูงอายุเป็นไงคะ
โอ๊ย รีบบอกลูกหลานเลยค่ะว่า
อ่า
อุ๊ย นี่ต้องไปรับเงินนะ
โอนอีก เอ่อ เอ่อต้องไปรับเงินนะ กระตือรือร้นขึ้นมา แต่จริงๆแล้ว
จริง ๆ แล้วยังไงคะ
คือข่าวปลอมนะคะ ซึ่ง
Fake News นะ
เอ่อ ค่ะ อย่าไปเชื่อนะคะ ทั้งสองเรื่องนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
Fake News หรือว่า
เป็น Fake News ทั้งคู่เลย
เป็นข่าวปลอมนะคะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ค่ะ เขาบอกว่าตามที่มีการแจ้งข้อมูลถึงประเด็นเรื่องของผู้สูงอายุรับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เมษายนนี้ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมค่ะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ พบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ หรือว่าข่าวปลอม หรือว่า เฟกนิวส์ นะคะ จากที่มีข่าวสารระบุว่าผู้สูงอายุรับเบี้ยสูงอายุเพิ่มคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสองถึงสามสิบ เมษายนนี้นั้น ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้ตรวจสอบเรียบร้อย แล้วก็ชี้แจงว่าไม่มีการเพิ่มเบี้ย หรือว่าเงินพิเศษแต่อย่างใดนะคะ
ยังไม่มีเนาะ
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะว่าทั้งหมดนี้คือ
ค่ะ
เฟกนิวส์ หรือว่าข่าวปลอมค่ะ
ตืด
อืม เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวนะคะ
นะ
แล้วก็
ค่ะ
ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าหากว่าคุณผู้ฟังหรือว่า เอ่อ ประชาชนต้องการสอบถามข้อมูล
อืม
ก็สามารถสอบถามข้อมูลจริงๆได้นะคะ ที่นี่ค่ะ กรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ
อืมค่ะ
ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือเอาง่ายๆคุณผู้ฟัง คือข่าวปลอมนะและสิ่งสำคัญเนี่ย
อืม ค่ะ
เมื่อมีข่าวปลอมหรือเราเจอข่าวนี้โพสต์นี้หรือว่าส่งต่อมาทางไลน์
อ่า
สิ่งที่เราทำคือไม่ส่งต่อ
อ่า อย่าแชร์
ไม่แชร์ต่อ
นะ
อืม
เอ่อ แล้วอีก อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเหมือนกับว่าไม่ว่าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าบุคคลทั่วไปนะ
ค่ะ
เอ่อ เวลามีข่าวอะไรมาในสื่อสังคมออนไลน์ของเราเนี่ย เราควรอ่าน
อืม
รายละเอียดให้หมดก่อนก่อนที่จะ
ถูกต้อง
กดแชร์ นี่บางคนว่า
อุ๊ย รีบเห็นเลยหนึ่งพันห้าร้อยบาทรีบแชร์รีบส่งต่อนะ
อืมโอ้รีบรีบเลยรีบแชร์ให้เพื่อนอ่า เอ่อ ว่า เออ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วกัน
ค่ะ
เราต้องอ่านรายละเอียดก่อน
ถูกต้อง
อ่า เพื่อความถูกต้องก่อนที่จะกดแชร์ไปให้ เอ่อ มิตรภาพของเราทุกคน
ใช่ แต่ก็ย้ำอีกครั้งว่าถ้าได้ข้อความลักษณะนี้นะ
นะ
ไม่ว่าจะ สามพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย
อ่า ค่ะ
ไม่แชร์ต่อไม่ส่งต่อนะคะ
ค่ะ และที่สำคัญคือข่าวปลอมนะคะ
ใช่ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเรา
อ่า เป็นเรื่องที่ไม่จริง
ถ้าเราส่งต่อไปอีกก็จะมีความผิดได้นะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นอย่ากดแชร์ อย่าส่งต่อ หยุดที่เรา ถ้ามันมาที่เราคือหยุดที่เราเลย
อืม
นะ ตอนนี้คือเบี้ยยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออายุ
ค่ะ
หกสิบถึงหกสิบเก้าใช่ไหมคะ
หก อ่า หกสิบถึงหกสิบเก้า ก็ได้รับ หกร้อยบาทนะคะ
หกร้อยบาท
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
เจ็ดร้อย บาท
ค่ะ
แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็คนละ หนึ่งพัน บาทอันนี้สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของข่าวปลอมเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ